Chilindo dot com.
สวัสดีค่ะ ชื่อยีนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้า เป็นหวีไฟฟ้ายืดผมตรง รหัสสินค้า หนึ่งห้าขีดหนึ่งแปดเจ็ด ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสินค้ากันนะคะ ค่ะ พอเปิดกล่องออกมาแล้วนะคะ จะมีคู่มือวิธีการใช้งานสินค้านะคะ เรามาดูรูปร่างของหวีกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นความยาวของสายไฟนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรค่ะ ตัวนี้จะเป็นแผงดิจิตอลนะคะ มีไว้เพื่อบอกอุณหภูมิความร้อนของหวีนะคะ ค่ะ ส่วนปุ่มสีแดงตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มนวดค่ะ มีไว้เพื่อป้องกันความร้อนไม่ให้เข้าสู่หนังศีรษะนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่ม power ค่ะ ตัวนี้เป็นปุ่มบวกและปุ่มลบนะคะ ปุ่มบวกมีไว้เพื่อเพิ่มอุณหภูมิความร้อนค่ะ ปุ่มลบมีไว้เพื่อลดอุณหภูมิความร้อนนะคะ สีสันและดีไซน์เก๋น่าใช้งานค่ะ ค่ะ เราจะมาดูวิธีการสาธิตการใช้งานกันนะคะ การใช้งานนะคะ โดยการกดที่ปุ่ม power ค้างไว้ จนกว่าจะมีสีฟ้าขึ้นมาที่แถบดิจิตอลนะคะ เราจะมาดูวิธีการเพิ่มอุณหภูมิกันนะคะ โดยการกดที่ปุ่มบวกค่ะ กดหนึ่งครั้งอุณหภูมิจะเพิ่มครั้งละห้านะคะ เราจะมาทดลองกันที่ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามที่เราตั้งไว้นะคะ ค่ะ แล้วเราจะมาลองลดอุณหภูมิกันดูนะคะ จะมาลองกันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆตามที่เราตั้งไว้เช่นกันค่ะ ค่ะ ส่วนวิธีการปิดใช้งานนะคะ ให้ลูกค้ากดที่ปุ่ม power หนึ่งครั้งนะคะ เห็นไหมคะ วิธีการใช้งานไม่ยากอย่างที่คิด ดีไซน์สวยเก๋และทันสมัย <laughs>